สวัสดีครับ Mixing Station EP ที่ 11 สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับใครที่รออยู่ Layout Behringer Wing โหลดได้เลยครับ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิม และวันนี้จะมาแนะนำวิธีการปรับแต่งแถบ VU ด้านบนนะครับเผื่อใครที่ไม่ถนัด เพราะผมก็คือคนที่ไม่ถนัดแถบเดิมๆของเขานะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปแนะนำให้ดูวิธีการทำว่าทำยังไงให้ถนัดมือเรานะครับ ไปดูกัน นี่คือแถบ VU ด้านบนนะ ที่เราเอาไว้เลือก select channel นะครับ ทีนี้ปัญหาของมันคือ standard มันจะมาเป็น1ถึง16 เห็นไหมครับ แต่ผมตั้งแถบสไลด์ไว้แค่ 12 เพราะอะไร เพราะถ้าผมตั้งแถบ 16 นะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น 16 ให้ดู16 และ apply เห็นไหมครับ มันก็ยังไม่มา มันก็จะต้องเข้าไปแก้ที่ layout นะครับ แก้ที่ layout ตรงนี้เหมือนเดิม วิธีแก้ตรงนี้ผมแนะนำไปแล้วเนาะพอเปลี่ยนเป็น 16 ใช่ไหมครับ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้มันก็เล็ก แต่ถามว่ามันทำงานได้ไหมมันทำงานได้เหมือนตัวอื่นแหละครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ที่ผมไม่ชอบคือ ด้วยความ Behringer Wing เขามี 48 Channel ซึ่งเป็น 40 Channel Input XLR นะครับ และมีอีกนี่ 8 aux ถูกไหมครับ ผมไม่ชอบเพราะผมเป็นคนที่ใช้ part 48 Channel เต็มนะครับ Input 24 Channel แต่ผมใช้ part 48 Channel เต็ม ใช้ Channel 48 Channel เต็ม เพราะฉะนั้นผมจะไม่ถนัดกับการทำงานแบบนี้นะครับ และซึ่งเขาจะเอา main มาอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ DCA ดันมาอยู่นี่อะไรประมาณนี้ ซึ่งโอเคเขาอาจจะมองว่าเออเราใช้ DCA บ่อยกว่า ใช่ไหมครับประมาณนั้น แต่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนตัวนี้ ซึ่งเอาที่ผมถนัดก่อนคือ Layout ที่ผมแจกมันจะเป็น 12 Channel นะครับเพราะนั้นเพราะ Wing มันเป็น 48 Channel มันจะทำงานง่ายกว่านะครับผมก็จะขอกลับไปที่ 12 Channel ของผมก่อนเหมือนเดิมนะครับ12 Channel นะครับ เหมือนเดิม แล้วผมก็จะมาเปลี่ยน Layer ให้เป็น 12 Channel นะครับ อย่างที่บอกไปคลิปก่อนหน้านี้ต้องตรงกัน นี่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วทีนี้ เห็นไหมก็จะเป็น 12 Channel ทีนี้มันจะง่ายสำหรับผมคือ1ถึง12 13ถึง24 25ถึง36 37 มันจะมาแค่ 40 เห็นไหมมันจะมาแค่ 40 แล้วมันจะโดดไปที่ aux เห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการปรับแต่ง step แรกคือผมจะย้าย ให้มาต่อ 41 ถึง 48 ที่หน้านี้เลย เราก็เข้าไปที่รูปฟันเฟืองเหมือนเดิม เข้าไปที่ layer ครับ นี่ aux เห็นไหมครับ มันจะมี aux อยู่ตรงนี้เห็นไหมaux ตรงสื่อไม่เห็นอีก นี่เห็นไหม aux เนี่ยจะไล่เรียงตามนี้เลยจะอยู่หน้า layer เห็นไหมครับ ผมลบ aux ทิ้งเลย นี่นะครับเดี๋ยวไม่ได้เข้ามาแก้ขอโทษทีกดผิดผมลบ aux ทิ้งเลย แล้วผมจะเข้ามาแก้ที่ 37ถึง40 เห็นไหมครับผม edit นะครับที่ 37ถึง40 แล้วผมติ๊กมาเลย เดี๋ยวต้องติ๊กเรียงนะ เพราะถ้าสมมติเนี่ยถ้าเราข้ามเขาจะข้ามตรงนี้ด้วย เราจะต้องดูตรงนี้ว่ามันเรียงตามที่เราติ๊กไว้ไหม เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมก็ต้อง1 2 3 4 6 7 8เห็นไหมถ้าสมมติผมติ๊กผิด หรือเราติ๊กผิดนะครับสมมติเรา1แล้ว2ไม่โดนแล้วเราไปโดน3เขาจะมา3เลยเห็นไหมครับแล้วพอเรากลับไป2 2จะต่อหลังอีกทีนึงแต่เราก็สามารถลากตรงนี้ได้เหมือนกัน นะครับ นี่เห็นไหมเราก็ลากได้ลากสลับตรงนี้ได้เหมือนกันเห็นไหมสามารถลากสลับได้จะไปไว้ตรงไหนก็ได้เห็นไหมครับเนี่ยลากสลับได้เห็นไหม หรือจะลบทิ้งยังได้เลยถ้าลากมาตรงนี้คือการลบทิ้งเห็นไหมครับ แค่นี้เองตรงนี้เห็นไหมแล้วเราก็ต่อมาเลยนะครับแล้วเราก็มาเช็คอีกทีนึงว่าถูกไหม37 38 39 40เห็นไหม aux 1 aux 2 aux 3 aux 4 aux 5 6 7 8ก็เท่ากับ48 channel ถูกไหมครับแล้วเราก็มาแก้ตรงนี้ ตัวหนังสือเห็นไหมครับ ให้เป็น48 channel แค่นั้น back กลับไป layer เราจะหายไปอันนึงอ้าวมันยังไม่หายเพราะยังลืมบอกก่อนเพราะตรงนี้ยังไม่ได้ไปตั้งค่าเห็นไหมครับมันจะยังไม่มาเหมือนเดิมต่อให้เมื่อกี้เราตั้งไปแล้วก็เถอะถูกไหมเราลบ aux ไปแล้วแต่ aux ยังอยู่ ซึ่งนี่แหละที่มันไม่ตรงจริตผม วิธีที่จะทำตรงนี้ ทำแถบ VU ตรงนี้นะครับ ให้ตรงกับ ที่เรา ตั้ง layer ไว้ตรงนี้ก็คือ เข้าไปที่แอปครับเหมือนเดิมตั้งค่าทุกอย่างเข้าแอปหมดเข้าไปที่ metering ครับ ก็คือมิเตอร์นั่นแหละนี่ครับ user layer for metering bit เห็นไหมครับ on เลยนั่นหมายถึงว่าเปิดสิ่งที่เรา edit ไว้ใช้สิ่งที่ user เป็นคนทำนะครับ นี่เห็นไหมจะเป็น1ถึง12 13ถึง24 25ถึง36 37ถึง48อย่างที่ผมตั้งค่าไว้เมื่อกี้เห็นไหมครับ นี่ Matrix 1 2นี่ Matrix เห็นไหมครับ นี่ main mix ทีนี้มาดูตอนอันนี้ของเดิมเขาก็จะเรียงแบบนี้เห็นไหมครับ Matrix mix mix 1ถึง12 mix 13ถึง16 mix main Matrix main เห็นไหมครับเขาจะอยู่ข้างในเห็นไหมแล้วก็ DCA แล้วก็ DCA เห็นไหมครับแต่สไตล์ผมก็จะสามารถลากได้สมมติ layer เห็นไหมครับเราลากได้ ผมชอบเอา main ไว้ริม เห็นไหมครับ นี่ main ลงมาอยู่ริมแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีได้นะผมขอ fix สีการเปลี่ยนสีคือตรงนี้เห็นไหมครับ color mode auto เปลี่ยนเป็น fix ทีนี้เราก็มาจิ้มเลือกผมถนัด main เป็นสีแดงนะครับซึ่งดูแค่ตรงนี้ข้างหน้าจอไม่มีผลนะครับจะเห็นแค่ตรงนี้นี่เห็นไหม main ผมมาอยู่ริมแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้ DCA ก็จะอยู่นี่ก็อยู่นี่มันทำให้ผมถนัดแบบนี้มากกว่าผมไม่ถนัด DCA อยู่ริมผมถนัด main อยู่ริมนะครับจะต้องบอกก่อนคือแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันก็เปิดแล้วตั้งค่าเอาวิธีการตั้งค่าก็คือการลาก ลากลากลากแค่นั้นเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีจะได้เห็น นะครับเปลี่ยนสี อันนี้ขอเป็นสีส้มละกันนะครับ อันนี้ขอเป็นสีส้มอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยเห็นไหมเนี่ยเราแค่จิ้มข้างหน้าเขาเห็นไหมครับแล้วก็ลากเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีแถบขึ้นข้างหน้า ลากเปลี่ยนไปไหนก็ได้นะครับลากเปลี่ยนไปไหนก็ได้ นี่1 ถึง 12มาอยู่นี่แล้วเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมแค่นี้เองนะครับอย่าลืม ตรงนี้ metering layer user layer for metering bit เห็นไหมครับถ้าปิดปุ๊บจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเลยเห็นไหม DCA อยู่ริมเห็นไหมครับนี่37 40 aux อยู่นี่เห็นไหม นะ นี่อันนี้ครับสำหรับวิธีการปรับแต่งแถบ VU ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต on ก่อนเพราะผม on ไว้ผมจะได้ไม่งงตัวผมเองขออนุญาตกลับที่เดิมก่อนนะครับ เนี่ยแตะขึ้นไปเอาไอ้1 2ขึ้นไปที่เดิมนะครับเอา main ลงมา นี่ปรับแต่งเอาเลยตรงนี้ถนัดใครถนัดมันครับแถบนี้เห็นไหมครับ เพราะด้วยความที่ผมเป็นคนใช้งาน48 Channel นะครับคือ1ถึง24จะเป็นเฉพาะชุด In Ear นะครับ25ถึง48จะเป็นชุด Main PA นะครับเพราะฉะนั้นผมจะถนัดใช้แบบนี้มากกว่าเพราะตรงนี้ก็จะนิ่งไว้แล้วผมก็จะมองดูแค่ตอนนี้พวกพี่ๆเขาต้องการอะไรนะครับบนเวทีในหู ใน In Ear Monitor พวกพี่ๆเขาต้องการอะไรหรืออะไรต้องการอะไรอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองครับเพราะผมเป็นคนที่ใช้10 bus จะต้องบอกก่อนผมเลยตั้งค่าแบบนี้นะจะต้องบอกก่อน นะครับ รวมทั้งหมดผมจะใช้เป็น12 bus รวม bus group กลองกับ bus group ไมค์นะครับ แล้วก็ bus group กีตาร์จะไปอยู่ตรงนี้ซึ่งอันนี้เราไม่ค่อยได้ไปยุ่งกับมันอยู่แล้วผมก็จะเอาหลักๆมาอยู่ตรงนี้แค่นั้นเองเห็นไหมครับผมก็เลยตั้งค่าเลยเอาไว้แบบนี้นะส่วนตรงนี้บอกไปแล้วนะครับ นี่แค่นี้เลยเรียบร้อย นะครับจะได้ถนัดมือเรา นะครับ VU user เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการปรับแต่งแถบ VU ด้านบนเนาะ VU meter ด้านบน ถนัดใครถนัดมัน ปรับแต่งตามใจเจ้าของนะครับให้ถูกใจเจ้าของเวลาทำงานจะได้สะดวกจะได้ง่ายนะครับ ทำกันได้ตามใจเลยตามนี้เลยนะครับ สำหรับสาวก Behringer Wing โหลดได้เลยลิงก์อยู่ในคอมเมนต์จัดไว้ให้แล้วเรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ